อ่ะนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับอ่ะ ก็นี้นะครับอยู่กับรายการคุณขอมาเราจัดให้นะครับจะเป็น อี พี ที่ศูนย์นะครับอ่ะรายการนี้คือรายการอะไรนะครับก็คือรายการคุณขอมาเราจัดให้นะครับคือผมจะเลือกตัวละครห้าตัวนะครับมาเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเช่น หนูน้อยหมวกแดง My Hero นะครับแล้วก็พวกโจนออฟอาร์คพวกเวอร์เดนดีเทพิสกูนะครับพวกอย่างนี้เนาะผมจะเลือก เลือกทิ้งไว้ด้านล่างนะห้าตัวแล้วก็ ถ้าตัวไหนเนี่ยครับมียอดไลค์เยอะสุดนะผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับก็เป็นรายการขุดขอมาเราจัดให้นะครับ สำหรับ อี พี ศูนย์นี้นะผมจะเล่นเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะครับอ่ะแล้วส่วน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะรวบรวม ห้าตัวละครนะครับที่มียอดไลค์เยอะที่สุดของคลิปนั้นๆนะครับมาเล่นนะ โอเคเนาะเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจกันไหมเอ่ยก็คือว่า เหมือนเราลงคลิปนี้ไปปั๊บใช่ไหมครับแล้วเราแล้วผมจะไปเขียนคอมเมนต์ตัวละครห้าตัวนะครับผมก็จะเขียนสักห้าตัวแล้วกันแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะก็ต้องรอดูนะครับแล้วถ้า ตัวไหนเนี่ย ตัวไหนมียอดไลค์เยอะสุดนะครับผมผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับสมมุติว่า Dark Dark My Hero เนี่ยมียอดไลค์อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับซึ่งยอดไลค์หนึ่งร้อยเนี่ยคือมากที่สุดแล้วนะครับผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับก็คือ Dark My Hero ในคลิปนั้นๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ศูนย์ผมจะเล่นหนูน้อยหมวกแดงนะครับเล่นเป็นเซต สายล้มไปเลยนะครับอ่ะโอเค ขยายเพิ่มอะไรวะ อ่ะโอเคผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ อ่ะนะครับพอมาตินัมนะครับ อุโมงค์น้ำนะครับจัดไป นะครับก็ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็อย่าลืมมา เขียนคอมเมนต์ไว้นะครับหรือถ้าใครมีตัวเสนอนอกจากตัวที่พูดตัวตัวที่ผมตัวที่ผมเขียนไว้นะก็ลองเขียนเสนอมาได้ครับถ้ายอดไลค์มากกว่าก็ผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับ โอเคเนาะ หรือเอาง่ายๆเลยครับหรือว่า ใครมีตัวอะไรที่จะเสนอก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปนะครับถ้า ตัวไหนเนี่ยมียอดไลค์เยอะสุดนะผมก็จะเล่นตัวนั้นเลยโอเคเนาะ ก็เป็นรายการคุณขอมาเราจัดให้นะครับ อี พี แรกแต่เราเล่นเป็นหนูหนูน้อยหมวกแดงแล้วกันครับ ส่วน อี พี ต่อไปก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะกดไลค์ตัวไหนหรือจะคอมเมนต์ตัวไหนนะครับ มีคนเล่นไหมเนี่ยวันตอนนี้ มีคนเล่นไหมเอ่ย เหมือนจะไปทำอีเวนต์กันหมดเลยใช่ไหม อ่ะเจอ ที พี เวอร์ดันดีนะครับโอเค ยังดีกว่าเจอพวกไอเอเรียวทองนะเจอตัวนี้ <laughs> คือเจอเอเรียวทองมันเอาไม่ลงครับเพราะว่านางมีกล่องบินนะ มีกล่องบินมีการ์ดดำนะครับเอาลงยากมากครับแต่เจอวันดีก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าโดนเกาะนี้ก็น่ากลัวนะ <laughs> ไม่โดนเกาะครับรอดตาย อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเล็งห้าก่อนดีกว่าเนาะ ผมกลัวเขาจบเกาะมากเลย ออกเจ็ดซะงั้นฮะ เขาคงไม่เบิ้ลสองใช่ไหมอ่านะเขาไม่เบิ้ลสองนะโอเคครับรอดตายอยู่ ตอนนี้นะผมจะคิดจะฆ่าเขาละผมจะทอยสิบสองนะครับ ถ้าการนางฟ้าไปก็ต้องเสียครับเสียไหมการนางฟ้า ไม่เสียครับซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่ แล้วผมจะเล็งหกนะครับเล็งหกเป็นการเปิดบ่อน้ำให้เขาสไลด์มาตกนั่นเอง ไม่ได้หกว่ะ เซ็งเป็ด อ่ะสร้างสองหลังก่อนครับเพราะว่าถ้าเราสร้างสองหลังเนี่ยเราอาจจะเป็นจุดสตาร์ทได้เราอาจจะโดนเขาเปิดบ่อน้ำมาโดนมือนี้ได้นะครับ แต่เราจะโดนเกาะแล้วว่ะ <laughs> จะโดนเกาะแล้วทุกคน อ่ะหกก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับได้หกอยู่ เดี๋ยวเราเปิดบ่อน้ำแล้วกันครับไปตรงนี้เลย ไม่ไม่เด้งว่ะ เซ็งว่ะ เด้งไม่ออก อืมได้ไปต่ออีกครับ ดวงดีมาก เบิ้ลก็ลงคุกปะ โอ้เขาไม่ลงคุกด้วยดิ พลาดครับเราน่าจะกันเกาะก่อนเนาะ <laughs> เหี้ยโดนกูหน้าเลย <laughs> คือไกด์เราไม่เด้งไม่ถ้าไกด์เราเด้งไปเมืองนู้นนะแล้วก็น่าน่าจะ น่าจะเขาน่าจะไม่รอดอะเนาะอ่ะ ยอมไหมครับเราประมาทไปเราประมาทไปหน่อย เราไม่ได้ดูกล่องครับเราประมาทไปมา เกมต่อไป คือแมปนี้ครับมันโดนเกาะไวมากนะคือถ้าใครเปิดคนแรกเนี่ยแนะนำให้ทอยสิบกันเกาะก่อนจะดีมากเลย นะครับ เป็นแมปที่โดนเกาะไวมากโดนสิบแล้วก็สิบเอ็ดเนี่ยคือต้องต้องระวังเกาะละนะ เจอยุนอานะครับ ยุนอาน่าจะเป็นทักษะผสมหรือเปล่า น่าจะเป็นทักษะผสมแหละเนาะ เปิดสิบก่อนครับสเต็ปเลย เราเอาเกาะก่อนดีกว่าครับตอนนี้ เอาเกาะชัวร์สุดนะฮะ เขาเล่นเป็น เขาเล่นเป็นแปลนด้วยวะ น่ากลัวน่ากลัว ไม่ได้สิบเอ็ดด้วยดิ <laughs> สวยแล้วครับสวยแล้ว แปลไม่ออกด้วย เขาเล็งเก้านะครับ อ่ะตอนนี้เราสามารถฆ่าเขาได้นะครับโดยการทอยสิบสอง อ่าโอเคครับผมได้สิบสองอยู่แล้วก็ทอยเก้านะครับเป็นการฆ่าเขา เก้าเนาะ อ่ะโอเคครับผมได้เก้าอยู่เดี๋ยวเราก็ เล็งเมืองแพงเลยครับเล็งไปนู่นเลยดีกว่าตรงนี้เลยดีกว่า แปนออกนะครับถือว่าโอเคเลยเยี่ยม อ่ะ ขังออกนะครับถ้าตัดนางฟ้าขาดก็ไม่น่าจะรอด โอเคครับผมก็ goodbye นะครับ <laughs> คือเปิดคนแรกได้เปรียบครับเปิดคนแรกได้เปรียบมากสำหรับแบบนี้นะครับแนะนำว่า เปิดคนแรกเนี่ยแนะนำให้เอาเกาะก่อนนะครับแล้วส่วนแล้วมาค่อยเอาทีหลัง โอเคนะฮะไป เกมต่อไปครับ ลุย แต่ลูกเต๋าไก่มันทอยแม่นจริงนะทอยแม่นใช้ได้แล้วลูกเต๋าไก่ ถือว่าทอยโอเคนะทอยแม่นอยู่ อ่ะเราเจอหนูน้อยหำแดงนะครับ แล้วคนแรกนะผู้ได้เปรียบ เปิดคนแรกได้เปรียบ ก็ทอยเปิดสิบแล้วกันครับเป็นการกันเกาะสเต็ปเดิมเลยครับ สิบเอ็ดเนี่ยแนะนำให้ทอยสดดีกว่าครับ น้องไม่ต้องกดคุกกี้หรอกเปลือง การทอยสิบเอ็ดนะครับทอยเลยเลขทอยเลยขีดอันนี้มานิดนึงนะครับก็จะเป็นสิบเอ็ดแล้วนะฮะ ทอยเลยขีดเลขสี่มานิดนึงครับทอยลงเลยขีดไอ้ไอ้ไอ้ขีดสุดท้ายครับจะได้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 เป็นสิบเอ็ดนะครับ ตกเกาะคือแพงอ่ะ <laughs> เกาะละเอ็มอ่ะแพงมากอ่ะ เฮ้ย หมวกส้มว่ะเฮ้ย นะครับเราเหมือนเราจะเจอไก่นะครับเจอหมวกส้ม แต่เขาไม่มีไกด์ใช่ไหม มีไกด์อยู่ครับไม่มีตัดโอ้มีตัดนางฟ้าว่ะ โหการเกาะดีอีกนะ แม่นจัง สิบสองไปเลยครับ ตอนนี้นะเราต้องการแลนด์มาร์กอันหนึ่งครับเราต้องการแลนด์มาร์ก อ่าสร้างตรงนี้ดีกว่าเนาะแพงๆดีครับสร้างไปก่อน แล้วก็เล็งแปดเลยครับเพราะว่าเราได้แลนด์มาร์กละเล็งแปดไปเลย โอเคครับผมแล้วเราก็เปิดวาล์วน้ำครับเปิดไป ตรงนี้แล้วกันครับ โอเคครับผมแปนออกอยู่ ถือว่าสวยงามครับแปนออก สร้างไปเลย ตกทีก็น่าจะไม่รอดนะครับเพราะว่าเมืองเราแพงไงเจอหมีด้วยครับหมีก็แพงอยู่แล้วแหละ แต่เขารอดได้นะครับ <laughs> เอาวะอย่างนั้นก็สร้างสำหลังไม่ได้อะ อือเขาสร้างสามหลังแล้วเนี่ย <laughs> โคตรใจสร้างสามหลังเพื่อน แต่แปลนเขาไม่ออกเว้ย ตอนนี้นะเว้ยทางที่ดีเราต้องตัดเมืองเขาก่อนครับเพราะว่าเมืองเขาเยอะละนะ เขาเอาเกาะนะครับงั้นเราก็เปิดเก้าแล้วกันครับเปิดดวนน้ำต่อ ออกเจ็ดว่ะ อย่างนี้นี่ โอเคแปลไม่ออกนะครับ เดี๋ยวตามนั้นเดี๋ยวเราเล็งตัดเมืองก่อนดีกว่าครับสิบ สิบสองเนาะ เพราะว่าอันตรายครับลายนู้นอันตราย ตัดสักครู่นึงก่อนครับ <laughs> ทอย หมวกเขาออกดีนะ หมวกเขาออกดีแต่เขาทอย ทอยเน่าอ่ะ เสียดายหมวกจังเลย เบิ้ลสองได้ไหม ออกสี่ดิ <laughs> ได้แลนด์มาร์กเลยครับ <coughs> ถือว่าเยี่ยมครับได้แลนด์มาร์กเลย ทุบเมืองว่ะ ถ้าโดนทุบเกาะ โอ้เกาะนู้นเราให้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าจะโดนลายนะ อ่ะ ไม่ให้แล้วกันครับกลัวโดนลาย เล็งหกแล้วกันครับ โอเค เมืองนี้เราซื้อไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นเขาใส่หมีมาครับ ตกทีก็ซื้อไม่ได้ครับ อ่ะ เปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ เขาใส่หมีมาใช่ไหมครับ ใส่หมีมาเราซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้อยู่แล้วครับ อ่ะ โอเค ผมมามอบเลยเฉยๆเลยนะครับ อืม ขังออกนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับแหม ล้มมาทายเลยครับ <laughs> ล้มอย่างไวอ่ะ อ่ะ เกมต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค สำหรับคลิปรายการคุณขอมาเราจัดให้นะครับ เราจะทำแค่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเนาะครึ่งชั่วโมง อ่ะ ตอนนี้ทำมาสิบนาทีแล้วนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับ เพื่อนๆอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ตัวมาได้เลยนะ ผมจะไปดูว่ายอดยอดไลค์ยอดไลค์ตัวละครอะไรเยอะสุดนะ ผมก็จะเล่นตัวนั้นเนาะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
อ่ะ เจอซามูไรนะครับ ซามูไร เป็นตัวตัวเก่าแก่นะ ดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้ตัวนี้ เปิดสิบก่อนครับ แนะนำเปิดสิบก่อน แล้วก็เล็งสิบเอ็ด โอเคครับ ผมได้สิบเอ็ดอยู่ อ่ะ นะครับ ก็เพื่อนๆคอมเมนต์มานะ ผมก็จะไปดูว่ายอดไลค์ตัวไหนเยอะสุดนะ ผมก็จะเล่นตัวนั้น เนาะ อ่ะ เขาไม่ได้กันเกาะนะ เขาจะเล็งเบิ้ลสี่ โอ้ย ไม่เจอ ไม่เจอไกด์ผมก็ว่าโอเคนะ คือแมปนี้ครับ ไกด์สำคัญมากครับ ถ้าไม่เจอไกด์ก็สบายแล้วนะ เดี๋ยวเราเปิดเบิ้ลสี่ก่อนดีกว่าครับ เบิ้ลสี่ก่อน จะได้ดึงเข้ามาด้วยครับ เบิ้ลสี่ก่อน อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้สี่ไม่เป็นไรครับ ได้เมืองอยู่ก็โอเค แต่เขาต้องการเกาะแล้วครับ จังหวะนี้ต้องการเกาะละ หรือถ้าเขาจะเอาแลนด์มาร์กเราไหม ไม่เอาเนาะ นึกว่าหิวไง หิวเอาแลนด์มาร์กเรา สิบสองไปเลยครับ ออกสิบว่ะ กะจะเล็งสักสิบสองเก้า ตอนนี้นะครับ เราต้องทำ เราต้องหาแลนด์มาร์คสักหลังนึงก่อนครับ จะได้ฆ่าเขาได้ เย็ดเคเบอร์สิบสองได้เว้ยเฮ้ย <laughs> เบอร์สิบสองได้
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราทอยสิบสองมาก่อนครับ หมวก หมวกกูอยู่ไหน จานนี้หมวกอยู่ใส ไปเครื่องปั๊มน้ำใช่ไหม ตรงนี้ดีกว่าไหม
เปิดวาล์วน้ำ
อ่ะ อ่ะโอเคครับผม skill ออกนะครับได้ landmark โอเค ต้องลองดูครับว่าเขาจะไปไหน โอ้โห ทำไมพี่ไม่สิบสองมาล่ะพี่ งั้นเราทอยเบิ้ลสองแล้วกันครับ เย็ดเคทอยสองไปสิบสอง มีด้วยเหรอทอยสองไปสิบสอง อ่ะสิบสองไปเลยครับ
สิบสอง
ดับน้ำดับไฟเราดักตรงนี้แล้วกันครับเมืองแพง อ่าณจุดนี้นะครับผมกดคู่แล้วกันครับกดคู่ทอยสิบแล้วกัน อ่ะโอเคครับผมแล้วเราก็จะเปิดบ่อน้ำนะครับเปิดบ่อน้ำเด้งมาตรงนี้นะฮะ เด้งมาเมืองฟรีนะครับเมืองฟรี โอเคนะครับ ต้องลองดูว่าเขาจะทอยได้หรือเปล่านะ ทอยลงเก้าก็ไม่รอดอ่ะ <laughs> ต้องทอยทอยอย่าเกินเลขเก้าครับถึงจะรอด ทอยเจ็ดนะครับรอดตาย <laughs> ยังจะรอดอีกนะ
ตาฉันแล้ว
อ่าทอยสิบสองแล้วกันเนาะ ออกเก้านะครับโอ้ไม่ไม่มีแลนด์มาร์คสร้างเลยดิ ลูกนี้น่าจะกดคู่นะครับเราเราเราไม่ได้กดคู่ไงไม่ได้เมืองเลย เสียดายเสียดาย แต่เขาจะทอดเราหรือเปล่าครับเมืองข้างหน้า นะครับก็ไม่รอดนะครับก็โดนเต็มๆนะครับสำหรับเมืองเรานะ ขังด้วยนะครับก็เรียบร้อยอ่ะ ถ้าตัดนางฟ้าขาดก็ไม่น่ารอดนะ <laughs> ล้มละลายเลยครับ <laughs> คือสายล้มนะครับสายล้มที่สำคัญเลยต้องมีขังครับกักขังคือเป็น เป็นที่ที่จำเป็นมากสำหรับสายล้มนะครับใครเล่นสายล้มไม่มีกักขังเนี่ยก็คือคุณพลาดแน่นอนครับคุณพลาดแล้ว นะเกมต่อไปนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ยเจอเอเรียลทองนะครับ
เป็นคนที่
อย่างนี้หนักครับเจอเอเรียลทองหนักมากเดี๋ยวเราจะเน้นจบเมืองแล้วกันครับถ้าเจอเอเรียลทองเพราะว่า เราเอาเขาไม่ตายครับเพราะว่าถ้าเขามีเขามีการ์ดดำบวกกับไอ้กล่องบินไงเอาเขาลงยากครับแต่เขาเลือกเป็นสาย <laughs> สายเบิ้ลบินเนาะ ถ้าเจอสายนี้ครับต้องการเกาะก่อนไม่งั้นเราจะโดนจบเกาะไวมากครับ
Double สิบ
อืม เขาเล่นเป็นสายจบไวเนาะ แต่เบิ้ลดีมากเลยว่ะ เดี๋ยวกันห้าก่อนละกันครับ กันเกาะก่อนละกัน ออกเก้าเลยวะ เหลือเชื่อ ทอยห้าออกเก้า
เศรษฐีที่จะสร้าง เครื่องปั๊มน้ำ
สองหลังก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาแลนด์มาร์ค เดี๋ยวเราต้องไปเอาเกาะก่อน คิดว่าเขาน่าจะเล่นเล่นเกาะไหม หรือจะเล่นลาย เขาเล่นเกาะเลยวะ งั้นก็ต้องกันก่อนครับ เบิ้ลสิบขอเมืองหน่อยคุณลูก โอเค
ตาฉันแล้ว
เอาสักหกละกันครับ โอ้ยรอดตาย รอดตายครับ รอดตาย
เปิดวาล์วน้ำ
เอาเกาะก็แล้วกันครับ เปิดหัวน้ำกันเกาะก่อน อ่ะ เสียการ์ดดำให้เราแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ได้ทุบเมืองอ่ะ ดวงดีไปไหน ได้ทุบเมืองครับ ดวงดีมาก
ใช้การป้องกันตาฉันแล้ว
อ่ะ การ์ดดำไปแล้วครับหนึ่งครั้ง เหลืออีกสองครั้งนะการ์ดดำ
double สิบสอง
เราสร้างสามสามหลังไปได้เลยมั้ง
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกว่ะ สิบเอ็ดได้ไหม
แปด
ได้แปดอยู่ครับ ได้แปดอยู่ โอเค แปนลูก โอ้โห แปน แปนเงียบมาก เหมือนไม่ได้ใส่มาแปน
เจ็ด
เฮ้ย แปนเราเงียบว่ะ เขาน่าจะเปิดเครื่องปั๊มน้ำไหม เขาเกาะนะครับ
ตาฉันแล้ว
ทำไมเขาเอาเกาะวะ งั้นเราสิบสองได้ไหม อืม สิบสองก่อนดีกว่าครับ
สิบสอง ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสอง โอเคครับ ได้เบิ้ลสองอยู่ โอเค
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เล็งสัก สักเก้าได้ป่าวะ คือตอนนี้เราเล่น step อะไรมั่วเราไม่เราไม่รู้เราเรามั่วหมด step เรา
สร้างแล้ว
<laughs> กะจะลุ้นให้แอปเปิลออกไงให้มันเป็น landmark ทั้งแถวครับตอนนี้ แต่ตอนนี้เราได้เปรียบเพราะว่าเมืองเราเยอะกว่าเขานะฮะ
หก
ผมว่านะเว้ยเขาเขาจะเล็งลงการแลกแลกเมืองแน่เลยอะอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
ผมต้องเล็งสามกับห้าครับ
สาม เลือกฟังก์ชันที่เปิด
เดี๋ยวเราเปิดวาน้ำมาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ คาดว่าเงินเราน่าจะพอซื้อนะครับ เงินเราน่าจะพอซื้ออยู่
ไม่นะ
อ่ะ เงินพอซื้อนะครับ โอเค
ยึดพื้นที่
แปน แปนเงียบเหลือเกิน
Double
เขาไม่ตกเมืองเลยเว้ย เบิ้ลสองนะครับ เขาเล็งเบิ้ลบินมะ เขาเล็งเบิ้ลบินแน่นอนอ่ะ อ่าเราต้องทอยห้ากับเจ็ดครับถ้าทางที่ดีทอยห้าดีกว่าเนาะ หูออกเจ็ดว่ะ พลาดพลาด แปลนเราไม่ออกสักอย่างเลยว่ะ <laughs> แลนด์มาร์คเต็มเลยแม่งแปลนไม่ออกเลย แต่เขาต้องตัดเมืองเราแล้วครับเขาต้องตัดเมืองเราละ เขาเปิดวอลน้ำนะครับกะจะเอาให้เราล้มละลายแน่นอนอะ ดูอย่างนี้
เจ๋งอะ
เราต้องกู้แน่นอนครับเมืองแพง
แลนด์มาร์คเสี่ยงดวง
ได้แลกเมืองเหรอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
แลกเกาะบนดีกว่าครับเราจะเล่นลายนู้นดีกว่า ให้ไหม เขาไม่ให้นะครับ
ตาฉันแล้ว
<laughs> ใจร้ายว่ะ งั้นต้องเล็งสัก ต้องเล็งห้าก่อนนะครับต้องเล็งห้าก่อน
ห้า
อ่ะเปิดวอลน้ำมาตรงนี้ครับ โอ้โหแปนแปนเราไม่ออกเลยว่ะ แต่เรามีโอกาสจบได้นะครับตาหน้าสองกับสี่นะ แต่แปนเราเงียบมากเลยขอแปนออกอะ แปนไม่ออกเลยวะ
เสี่ยงดวง
ทุบเมืองว่ะชิบหายโดนก่อเนี่ย เด้งสิลูกเด้ง เด้งโอเค เขาบินครับเขาบิน งั้นกดสองแล้วกันครับสองกับสี่แล้วกันครับโอเคได้สองอยู่ครับ
สอง
งั้นเราเปิดดอน้ำแล้วกันเนาะ
เปิดวาล์วน้ำ
อ่ะ
ไม่นะ
สร้างมือมาเลยครับ
ยึดพื้นที่
โอกาสจบเรามีนะครับกดซื้อไปเลยครับกดซื้อคู่ไปเลยครับโอกาสจบเรามีสี่กับหกนะครับ สี่นะจ๊ะ โอเคครับผมจบได้อยู่ครับได้สี่อยู่ อ่ะโอเค เจอสายนี้เอาเอาล้มยากครับล้มยากเพราะว่าเขาเป็นเซตจบไวไงแล้วเราเป็นสายล้มครับเจอสายจบไวกับสายล้มมันมันจะสู้ขัดขัดกันหน่อยนะแต่ก็แต่ก็รอดมาได้นะครับ อ่ะ อีกเกมสุดท้ายละกันเนาะสำหรับคลิปคุณขอมาเราจัดให้นะครับ อี พี ที่ศูนย์ อี พี น่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะ อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้านะครับว่าจะ ผมจะเขียนคอมเมนต์ไว้สักห้าตัวละกันนะครับถ้าตัวไหนมียอดวิวไลค์เยอะสุดนะครับยอดไลค์เยอะสุดก็จะเล่นตัวนั้นนะครับหรือไม่ก็เพื่อนๆก็ลองเสนอมาก็ได้ครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเขียนมาเนี่ยเขียนว่าเล่นตัว
ได้เล่นเป็น
Joan of Arc นะครับแล้วถ้ายอดไลค์เยอะก็ผมก็จะเล่นให้นะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนั้นเลยนะ เล็งสิบแล้วกันครับ
ดับเบิลสิบ
แล้วก็เล็งสิบเอ็ดนะครับทอยสดไปเลยครับสเต็ปเดิมครับสิบเอ็ด เนี่ยครับเขาจิ้มให้เราครับเนี่ยฮะ สุดยอดเลยครับมา คนไทยปะเนี่ย คนไทยครับคนไทย เขาทอสิบสองนะครับ ที่เราเล่นเขาไม่มีกักขังเนาะเขาไม่มีขังครับเจอเจอเขาก็ไม่น่าเหนื่อยเท่าไหร่เพราะว่าเราอย่างน้อยเราก็ไม่ไม่ได้ตายภายในช็อตเดียวครับ แต่ถ้าเจอขังเนี่ยคือแบบมือตายภายในช็อตเดียวได้เลยอะ <laughs> แต่เจอเซตนี้ยังพอแก้เกมอยู่ครับเพราะว่าเขาไม่มีขัง อ่าเดี๋ยวเราต้องเบิ้ลสี่ก่อนครับ มีเบิ้ลว่ะชิบหายละ คือตอนนี้นะเว้ยถ้าเขาเปิดวาน้ำได้เนี่ยคือเราเสร็จแน่นอนครับเพราะว่าเราไม่มีแลนด์มาร์กเลย ได้ไหมโอ้โหได้ได้ด้วยนะ แม่นนะ มีความแม่น อย่างนี้ซัวแล้วเพราะว่าเราไปตกมือเขาไม่ได้ละเพราะว่าตกทีก็เด้งอ่ะทอยเบิ้ลสองก่อนละกันครับเบิ้ลสองหลบมือเขาก่อนดีกว่า
สอง ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองเราได้ปะ อ่านะได้เบิ้ลสองอยู่ ขอแอปเปิลแดงออกได้ไหมแอปเปิล แอปเปิล ไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราเล็งสิบเอ็ดเลยครับ เราต้องไปกันวอลน้ำก่อนครับอย่าอย่าให้เขาได้เหยียบวอลน้ำนะครับไม่งั้นเราจะซวย เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ แอปเปิลออกได้ปะแอปเปิล โอเคครับผมแปนออกอยู่ รอดตายผมรอดตาย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เขาก็ยังรอดได้อยู่นะ <laughs> อือหือ สวยแล้วกูสวยแล้วตานี้สวยแล้ว โอ้ยนะ นึกว่าจะโดนสิบเอ็ด นะครับต้องกันเก้าก่อนครับกันเก้าก่อนไปเก้าก่อนครับไปเปิดตัวน้ำก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเปิดแสงเมืองกันแล้วกันครับเมืองนี้เลย อ่ะโอเค เพราะว่าถ้าเราเปิดตรงนี้ครับแล้วถ้าเราสร้างสามหลังเนี่ยเราจะมาอยู่จุดสตาร์ทใช่ไหมครับแล้วถ้าเขามาตรงนี้เนี่ยเขาเปิดวอลน้ำใส่เราได้เลยนะอืม นะครับเกมนี้เราทอยสิบ สิบสองได้หมดนะครับทอยสิบสองแล้วกันเนาะ โอเคครับผม เมืองไม่น่าจะต้องใช้การนางฟ้าใช่ไหมโอ้โหต้องการนางฟ้าว่ะ <laughs> โคตรแพงอะเมือง แพงชิบเป่งเลย นะครับเลขสี่นะครับเลขง่ายๆใครๆก็ทอยได้นะครับมา โอเคนะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเค นะครับ <laughs> เกือบแพ้เหมือนกันครับเกือบแพ้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปคุณขอมาเราจัดให้ อี พี ที่ศูนย์นะครับ ก็มาเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกติกานะครับ ก็ง่ายๆเลย คือคุณเขียนคอมเมนต์ครับ ตัวละครตัวอะไรก็ได้ครับ S บวกเนาะ เขียนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ว่าคุณอยากให้เล่นตัวอะไรนะครับ แล้วถ้าตัวไหนเนี่ยมียอดไลค์เยอะสุดนะครับ ผมก็จะเล่นตัวนั้นนะครับ หรือมีวิธีนึงคือผมจะเขียนคอมเมนต์ไว้ก่อนไว้ก่อนสักสามสักสามตัวแล้วกันครับ ผมจะเขียนไว้ก่อนสักสามตัวเนาะ ถ้าสามตัวที่ผมเขียนเนี่ยมียอดไลค์เยอะที่สุดนะครับ ผมก็จะเล่นตัวนั้นเนาะ ตัวไหนตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นแหละเนาะ สมมุติว่าผมเขียนดาร์คเมฮิโร่โคอี้แล้วก็หนูน้อยหมวกแดงนะครับ แล้วยอดไลค์เนี่ยมันเยอะที่มันมันยอดไลค์เนี่ยมันโคอี้เยอะสุดนะครับ ผมก็จะเล่นโคอี้ให้เนาะ ส่วนถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเขียนคอมเมนต์ก็เขียนคอมเมนต์ไว้เลยครับ ถ้ายอดไลค์เยอะสุดผมก็จะเล่นตัวนั้นให้นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปคุณขอมาเราจัดให้ อี พี ที่ศูนย์นะครับ ก็มาเท่านี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ก็เรารู้นะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกันนะว่าจะเล่นตัวอะไรเนาะ อ่ะ นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ